อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกท่าน ที่นี่วัดป่ากุดแก้วนะคะ เช้านี้มาทำบุญหาหลวงตานะคะทุกท่าน ที่นี่บ้านเกิดของพี่นกไร้รังพาเที่ยวนะคะ
บ่ได้มัดมันเลยบ่ได้คอด
ได้มาจากร้อยเอ็ดนะคะ มาทำบุญหาหลวงตาค่ะ
อ่ะเจ้าเฮียกี้จะเด้อีกระดาษจะเด้อีกปากกากับซองมาเด้อ
<laughs> พวกเราเป็นชาวเผ่าไทโซ่มีภาษาพูดเป็นของตัวเองนะคะทุกท่าน มาแล้ว นู่นนะคะ
ไปกาดึงเครือ ไปลูกไปลูกคนเก่งตรงนี้คนเก่งตรงนี้
ตีสองวักไหน ตะวนอ่ะอุ่มอ่ำอ่ำเจิมเข้าไป เดี๋ยวสักหน่อยไม่กระตื้อดีเอาเอือกดิเข้าไป
<laughs> หลานสาวค่ะอาสวัสดีเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหลานสาวคนสวยนะคะน้องตุ๊กตา
เอาเส้นที่ตลกเหรอเอาเส้นที่เจ้าเหรอ แล้วก็เอาลงมืดเหรอวะ
เอาลงเมื่อเจอนะประเดี๋ยวเพิ่นสิไปรับพระได้บัดนี้ฮัน ดูต้นไม้ค่ะ ที่นี่วัดป่าที่นี่พ่อพี่นกไร้รังท่าน มรณภาพที่นี่นะคะทุกท่าน ท่านบวชเป็นพระธรรมยุทธ์นะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพี่นกไร้รังพาเที่ยวด้วยนะคะทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ